นี่คือคาเฟ่ที่ซ่อนตัวอยู่ในวัดครับ บอกเลยวิวหลักล้าน นี่ชื่อ W Story Cafe กาญจนบุรีครับคาเฟ่ที่ซ่อนตัวอยู่ในวัดถ้ำเขาปูนนะครับเอ Bank Huk มันชอบเพราะวิวมันสวยจริงๆครับหาร้านกาแฟที่วิวหลักล้านขนาดนี้ยากมากครับแต่ที่นี่นี่ได้ 2 อย่างเลยนะครับผมแรกคือวิวโค้งแม่น้ำแควน้อยอย่างนี้เลยครับผมอันที่ 2 จะเห็นทางรถไฟอยู่ทางด้านซ้ายด้วยนะครับผมวิวขนาดนี้มันจะถ่ายรูปออกมาไม่สวยได้ยังไงครับผมไม่พอใครเหนื่อยนะครับจะเข้ามาข้างในนะครับ take วิวแอร์เย็นๆได้ครับผมที่ Bank Huk มันชอบที่นี่นะครับว่าเป็นคาเฟ่ในเมืองที่วิวสวยสุดละครับแต่ไม่พอก็มีขนมให้กินเลือกมากมายครับผมราคาก็กลางๆครับค่อนไปทางนักท่องเที่ยวครับผมและมุมถ่ายรูปที่นี่เขาเยอะมากเขามี 2 ชั้นนะครับชั้นบนถ้าเกิดคนถ่ายเยอะนะครับแล้วก็ลงมาชั้นล่างได้นี่แหละครับที่เห็นรางรถไฟที่ไอ้ Bank Huk ว่าใครผ่านไปผ่านมากาญจนบุรีนะครับผมอยากได้ภาพสวยๆนะครับบอกเลยห้ามพลาดร้านนี้เลยครับผมเดี๋ยวมานั่งชิลๆนะครับชมวิวแม่น้ำแควน้อยอย่างได้เลยครับใครที่ไม่อยากพลาดร้านดีร้านเด็ดนะครับผมคาเฟ่ร้านอาหารนะครับจังหวัดกาญจนบุรีอัปเดตร้านดีร้านเด็ดนะครับอย่าลืมติดตามช่อง Bank Huk นะครับ